สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในรายวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการนะคะ สำหรับ นักศึกษาปวสนะคะ ในเทอมนี้นะคะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการนะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และในเรื่องของงานบริการด้วยนะคะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสองส่วนก่อนนะคะ ในส่วนที่หนึ่งเราจะมาดูกันในรายละเอียดในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก่อนนะคะ พอเรารู้จักลักษณะหรือรูปแบบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะ เราจะสามารถบอกถึงงานบริการได้นะคะ หรือบอกถึงรูปแบบของงานบริการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูกันเรื่องความหมายและลักษณะของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก่อนนะคะ ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ มันคืออะไรนะคะ มันมีรูปแบบมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วค่อยเชื่อมโยงสู่ในเรื่องของการบริการนะคะ อ่ะการท่องเที่ยวคืออะไรนะคะ ทราบว่านักศึกษาหลายคนเนี่ยนะคะ เราผ่าน หลักสูตรระดับปวชมาแล้วนะคะ เราน่าจะพอยังจำได้อยู่นะ การท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวคืออะไรนะ แบบไหนเรียกว่าการท่องเที่ยว แน่นอนว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเป็นการเดินทางถูกไหมคะ เดินทางไปเที่ยวไปเยี่ยมชมนะคะ ไปเพื่ออความบันเทิง ไปเพื่อพักผ่อนหย่อนคลายนะคะ หลังจากการที่เราเนี่ยได้ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาแล้วนะคะ หรือเราอาจจะบอกได้อีกว่าการท่องเที่ยวคืออาการเดินทางไป ที่ไม่ได้หมายถึงไปเพื่อประกอบอาชีพนะคะ หรือไปเพื่อหารายได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันหาคำตอบนะคะว่าการท่องเที่ยวคืออะไร กิจกรรมไหนบ้าง หรือรูปแบบใดบ้างในการเดินทางที่เราจัดว่าเป็นการท่องเที่ยวนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูความหมายของการท่องเที่ยวก่อนนะคะ ในเรื่องของความหมายการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ นักศึกษาพอจะทราบอยู่แล้ว การท่องเที่ยวก็คือกิจกรรมนะที่บุคคลหนึ่งเนี่ยนะคะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีติดต่อกันเพื่อการพักผ่อนนะหรืออาจจะมีวัตถุประสงค์อื่นๆอีกก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีความหมายของแต่ละแนวคิดนักทฤษฎีที่ให้ไว้นะคะ นักศึกษาสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ จากบทเรียนนะคะ หรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ อ่าความหมายของธุรกิจการท่องเที่ยวล่ะ แล้วที่เรียกว่าธุรกิจการท่องเที่ยวคืออะไรนะคะ การดำเนินกิจกรรมหรือกิจการด้านการท่องเที่ยวนะคะ ได้แก่การบริการนะ มีบริการมีการเดินทางนะคะ บริการด้านอาหาร การพักแรมนะคะ การบริการด้านการนำเที่ยวนะ โดยหวังผลกำไร แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าธุรกิจนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของอ่ากิจกรรมที่ ก่อตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อหวังผลกำไรหรือผลตอบแทนนั่นเองนะคะ อันนี้เราพูดในแง่มุมของการเป็นธุรกิจนะคะ ความหมายของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวบ้างนะคะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะ ทุกภาคส่วนเนี่ยที่ให้บริการที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับนักท่องเที่ยวนะ อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจทางตรงนะ หรืออ่าใน รูปแบบอื่นๆอาจจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทางอ้อมด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบให้นักศึกษาเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่าคำว่าอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของการผลิตสินค้านะคะ หรืออุตสาหกรรมในเรื่องของอ่าสินค้าทางการท่องเที่ยวนะคะ มันก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ มีวัตถุดิบ มีกระบวนการในการผลิตแล้วแปรรูปออกมานะคะ อันนี้เราจะหมายถึงไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการทั่วๆไปนะคะ หรือสินค้าทางการท่องเที่ยว เพียงแต่วัตถุดิบของเราก็แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาจารย์ต้องการผลิต กระเป๋าแน่นอนว่าวัตถุดิบของอาจารย์ก็ต้องเป็นอะไร เป็นผ้า เป็นเส้นใยนะ เป็น สิ่งสิ่งทอต่างๆ อันนี้คือวัตถุดิบ แต่ถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สินค้าทางการท่องเที่ยวล่ะ วัตถุดิบคืออะไร แน่นอนมันก็ต้องคือสถานที่ท่องเที่ยว ถูกไหมคะ สถานที่ท่องเที่ยวหรือธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แล้วมันก็มีกระบวนการในการผลิต แล้วก็แปลผลออกมาเป็นผลผลิตที่สมบูรณ์นะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เมื่อกี้อาจารย์ให้ดูแล้วเนาะว่าองค์ประกอบในระบบอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเห็นไหมคะ วัตถุดิบแน่นอน ทรัพยากรทางธรรมชาติ หรือที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้นะคะ เพราะถือเป็นวัตถุดิบใน อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ขั้นตอนกระบวนการผลิตแล้วก็แปลผลออกมาแปรรูปออกมานั่นเองนะคะ ลักษณะของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ เรามาดูก่อนว่า ถ้าเป็นการขายสินค้าหรือบริการทั่วไปเนี่ยนะคะ นักศึกษาจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนมาก อย่างเช่นอาจารย์ขายสินค้าเสื้อกระเป๋ารองเท้ารถ ดินสอยางลบปากกา แต่ถ้ามันเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวล่ะ มันไม่เหมือนกับการขายสินค้าทั่วไป ทีนี้เรามาดูลักษณะของอุตสาหกรรมแบบนี้ก่อนนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นอุตสาหกรรมบริการ สินค้าคือการบริการ ก็คือความสะดวกนะในด้านต่างๆนะ เป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตนนะคะ ไม่สามารถจับต้องได้ หรืออาจจะบอกว่าไม่สามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้นั่นเองนะคะ เป็นอุตสาหกรรมสินค้าที่ไม่อาจจะส่งให้แก่ผู้ซื้อได้ เช่น นักศึกษาต้องการไปเที่ยวทะเล อาจารย์ไม่สามารถยกทะเลเนี่ยมาตั้งตรงหน้านักศึกษาได้ ถูกไหมคะ อันเนี้ยมันแตกต่างกัน แต่ถ้านักศึกษาบอกอาจารย์ต้องการซื้อกระเป๋า อาจารย์สามารถหยิบกระเป๋ามาวางตรงหน้าให้ลูกค้าได้เลือกได้หยิบได้จับได้ อันนี้เราเรียกว่าความแตกต่างหรือลักษณะที่แตกต่างกันในเรื่องของสินค้าในแต่ละอุตสาหกรรมนะคะ ต่อมาเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่มีขีดจำกัดในการผลิตและจำหน่ายนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้มันคืออ่าทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราเนี่ยต้องมาจัดอะไรคะ จัดระบบ มีการอนุรักษ์ดูแลนะอย่างถูกวิธี เพื่อที่จะมาให้วัตถุดิบตรงเนี้ยหรือสินค้าตรงเนี้ยมันมันสูญหายไปหรือมันสิ้นสุดไปเองนะคะ เป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอื่นๆ อันนี้อาจารย์เคยพูดแล้วเนาะว่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เมื่อเรามีธุรกิจการท่องเที่ยวเกิดขึ้น อุตสาหกรรมอื่นๆก็จะตามมาอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าอุตสาหกรรมธุรกิจที่พักแรมนะคะอ่าที่พักนะคะอ่าภัตตาคารร้านอาหารนะคะ ธุรกิจร้านอาของฝากของที่ระลึกนะ ธุรกิจการขนส่ง ธุรกิจการคมนาคม การเดินทางต่างๆ ซึ่งมีส่วนสำคัญต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ และเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างความเจริญนะ ความมั่นคงปลอดภัยให้กับท้องถิ่น โดยเฉพาะเมื่ออาท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการอนุรักษ์หรือรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อที่จะไม่ให้มันเนี่ยสูญสลายหายไปนั่นเองนะคะอ่าดูต่อนะ บทบาทและความสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอ่ามีบทบาทสำคัญอะไรบ้าง สำคัญกับใครได้บ้างนะคะ บทบาทที่สำคัญหนึ่งเลยเศรษฐกิจ อาจารย์เคยบอกนักศึกษาแล้วว่าอ่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ รายได้หลักของประเทศนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ มาจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้องมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็มีความสำคัญในเรื่องของสังคม วัฒนธรรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะของนักท่องเที่ยวทั้งภายใน นะคะและที่เดินทางเข้าออกระหว่างประเทศด้วยนะคะมีความสำคัญต่อการเมืองนะอาจจะหมายถึงในเรื่องของการนำนโยบายไปพัฒนานะไปบริหารประเทศหรือเพิ่มช่องทางในการสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนในท้องถิ่นต่อไปนะคะ ต่อมาเมื่อมีประโยชน์แล้วแน่นอนว่าในทุกๆธุรกิจทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นมันต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียผลบวกผลลบหรือเราอาจจะบอกว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นได้นะคะในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นมีอะไรได้บ้างนะคะผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางกายภาพแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมคะเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะคะมันต้องมีส่วนบ้างแหละที่อาจจะไปสร้างความเสียหายนะหรือเป็นการทำลายธรรมชาติเราอาจจะไม่ได้กระทำทางตรงแต่อาจจะเป็นการ สร้างผลกระทบในทางอ้อมด้วยก็ได้นะคะผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจเหมือนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เกิดภัยพิบัติเกิดโรคระบาดเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแน่นอนว่ามันก็คือผลเสียหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจจะสร้างความเสียหายในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างงานสร้างอาชีพด้วยนะคะแล้วก็ผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางสังคมต่อวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่าง คนในประเทศหรือนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าออกระหว่างประเทศด้วยนะคะจากที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดวันนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวคืออะไรนะคะแบบไหนเรียกว่าการท่องเที่ยวนะคะ อองค์ประกอบของระบบอุตสาหกรรมเนี่ยอาจารย์เปรียบเทียบให้ดูแล้วเนาะว่า อุตสาหกรรมทั่วไปกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะลักษณะของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีลักษณะสำคัญอย่างไรนะคะ ความสำคัญที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะถ้ามันเกิดขึ้นได้แปลว่ามันต้องมีความสำคัญหรือมี อิทธิพลต่อปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเราถึงสร้างให้มันเกิดขึ้นมาแต่เมื่อมีขึ้นแล้วแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการได้อย่างไรนะคะแล้วเราก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ฝากหัวข้อที่หนึ่งนะคะความรู้เบื้องต้นในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไว้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะเราจะแบ่งเป็นรูปแบบใดได้บ้างนะคะเราจะได้เห็นระบบอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบที่มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีนักศึกษาทุกคนแล้วพบกันในครั้งต่อไปนะคะ